สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม JobZ SingupZ นะครับวันนี้มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า MC One Piece นะครับ เอ้ย MC My Piece นะ <laughs> ผิดอีกแหละ นะฮะ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วจะมา เขาเรียกว่าอะไรฟาร์มเวลนะฮะ เวลตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย จะให้ดูยังไง เนี่ยตรงเนี้ย นะฮะ จะมาฟาร์มเวลกันให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อน นะฮะ ไม่รู้กูจะใส่ชุดแบบนี้ไปทำเพื่ออะไร นะฮะ แต่ตายในโหมด PVP นี่ หลายรอบมากนะฮะ ใน PVP อะตายหลายรอบแบบ ท้อเลยอะ ตายจนท้ออะ <laughs> คิดดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวใส่ชุดปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ แล้วก็ไอ อะไรวะ ลืมละ ไอ้เหี้ยชอบลืมแบบเนี้ย อาหาร ไปเอาที่ไหนวะ ก็ช่างแม่งละกัน เอ้ยไอ อาหารอยู่ไหนวะ ที่มันแจกของฟรีอะ เดี๋ยว มันติด เมาส์ติด โอเค ดาบใหญ่เนี่ย โอ้ ลูฟี่ครับท่าน <laughs> มีความอยากได้ ใครทอล์กมาเนี่ย มาฮะ ก็เมื่อกี้มีเพื่อนทอล์กมานะครับผม ก็ วันนี้จะมาฟาร์มเวลนี่หว่า เดี๋ยวหาที่ฟาร์มก่อน ว่าจะฟาร์มตรงไหนดี อ๋อ เจอละ เจออาหารละ เดี๋ยว โอเค ไป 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 เฮ้ย ลืมไปแล้วฟาร์มตรงไหนวะ อ๋อ น่าจะแถวๆนู้นอะ แถวนี้แหละ ฟาร์ม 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 ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย มาไม่ทันไรลืมละ ก็ได้ฟาร์มมากๆแล้วจนเวล31นะครับ ก็ยิ่งฟาร์มยิ่งเลือดเพิ่มนะฮะไปดูคลิปที่แล้วได้เลือดมันน้อยมาก เจอที่ฟาร์มนะครับ มีที่ฟาร์มใหม่แล้ว นี่ครับที่นี่ครับจัดไป มีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะครับฆ่าบอสครับ มานี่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  เดี๋ยวจะฟาร์มสักเวล35นะ35พอ นะฮะ35แล้วค่อยไปดูอะไรอย่างอื่นเล่น นะฮะ อ่ะไม่ตีไม่ได้วะ What the fuck จะบอกแล้วบั๊กอ่ะ ไม่ตีไม่ได้วะ ไอ้สัส มาครับโอ้โห เมื่อกี้หลุดไปนะครับ ไม่รู้หลุดเนื่องจากอะไรนะฮะอาจจะเป็นเน็ตผมหรือเซิร์ฟเน่าหรือเปล่า ดิเอาดิเอาดิเอาดิมาดิ มันฆ่าง่ายหรือฆ่ายากวะเนี่ย อร่อย ชิวๆเนาะ เขาบอก เวลาทำ YouTube ต้องทำด้วยสไตล์ตัวเองนะเนี่ย เล่นไปกินไป <laughs> เป็นการยั่วคนดูอย่างหนึ่งนะครับ ตีปะ ตีปะตีมั่วอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโย โยเฮ้ย แต่ผมตายไปหลายรอบมั้งนะตอน PVP อะ ตายไปหลายรอบมากอะ ตายไปติด-1ติด-2มั้งตอนแรกก็ฆ่าได้อยู่ดีๆแล้วคึกไง คึกแม่งโดนฆ่าของตก ยังดีมีไอ้เบสช่วยไว้นะฮะแต่วันนี้เบสไม่มานะ เบสเล่นเซิร์ฟอื่นอยู่นะครับ กูมาคนเดียวก็ได้กูเล่นเป็นแล้ว เฮ้ยลุงกูคนเดียวเลย เวล35แล้วนะ 35หนีครับหนี35แล้วหนีบินหนี มันยังมีตามขึ้นมาอีก เวล35แล้ว ฮะ6 นาทีเวล35 What the fuck อร่อย อร่อยมากๆ ไหนก็ไหนๆแล้ว เอาแม่ง10 นาทีอะ ไป แม่งเกิน10 นาทีอะ วันนี้มาฟาร์มล้วนเลยดีกว่า กดแม่งอย่างเงี้ยแหละ ที่ผมกินขนมอะคอนเน่นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ ผมไม่ได้โปรโมทเพราะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> เบนไม่มานี่เงียบเลยนะ ใช่ไหม ผมจะทำไปเรื่อยๆนะวันอาทิตย์เนี่ย ทำจนกว่าจะจบซีรีส์อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่ง ถ้าอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟอะไรนะ บอกได้นะครับ ผมเล่นได้ทุกเซิร์ฟอะ อีกอย่างหนึ่งพยายามจะไม่ตัดคลิปด้วยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมดูกันแบบ จุใจใจจุแล้วก็จุจิกันเลยนะฮะ อย่าบอกหลุดอีกอะ หลุดเฮี้ยนะ ไม่หลุดอ๋อไม่หลุด ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดผมไม่หลุดแต่ผมไม่หลุด แล้วตีไป ตีแม่งตายไปหมดอะรำคาญ บอสพวกนี้เชื่อว่าเป็นบอสอมตะเพราะอะไรรู้ไหม ตายแล้วเกิดเนี่ยดูดิ พยังไม่เคยหมดเลยน่ะ เวลเลยแล้วน่ะ37เองเหรอกูตีนานแล้วน่ะ สำหรับใครอยากให้ผมสอนอะไรอะให้ผมสอนได้นะ นะฮะ ผมสอนให้ได้ ถ้าอันไหนผมเข้าใจจริงๆอะ ตัวอย่าง โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้เลย ละกันนะครับ อาจจะคลิปหน้านะ แล้วก็วิธีเราโหลด Mc Onepice นะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยอ่ะ ผมอร่อย ท่านผู้ชมอร่อยไหม ผมอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยจริง อร่อย เมื่อกี้นะครับ ก็เนื่องจาก ไปแบบเป็นหน้าจอตัดคลิปใช่ไหม แล้วเนื่องจากแบบเมาส์มันไปมือบอลไป นะครับ ก็ กดไปเผลอแบบกดขยายขึ้นเนี่ย มันเลยไปขึ้น หน้าเดสก์ท็อปเลย นะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ เพราะผมไม่ได้เล่นจอใหญ่อะผมเล่นจอเล็ก แต่ของผมไม่เล็กนะ ครับ โอเค ผมเข้าใจผมเล่นอะไรอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ย เวล40เวล40อัดคนเดียวนะมันยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก กด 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 เวล40เวล40เวล40จบคลิปเลย ผมเป็นคนที่ตรงตรงนะครับว่าถ้าบอกมาฟาร์มก็คือมาฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ กูไม่ทำมาทำอะไรหรอก แค่นั้นแหละ ขอจบคลิปเท่ๆก่อน ฟึบ นะครับ เดี๋ยวถือดาบให้มันเอกลักษณ์หน่อย โอเค ครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โยโย่นะครับผม นะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ เงี้ยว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 